เก้าขอกราบไหว้สานิมนต์ ท่านพระอาจารย์มนูญ จิตตสังวโร เจ้าอาวาสวัดดงเย็น โปรดเมตตาพิจารณา เก้าขอกราบไหว้สานิมนต์ด้วยความเคารพครับ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านประนมมืออยู่ในอาการอันสงบนะครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข โส ญะติธัมโม จะ ยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา จะ ตะ พะลัง จะ ภิกขูนัง อุปปะติ
ข้าราชการบำนาญจากอำเภอดอยเต่า ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณทนงศักดิ์ ตันเปง เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแอ่น ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไป ขอได้รับเกียรติจาก ผอ.บุญสืบ พัตรา ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขเทศบาลตำบลจอมทอง ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณวัฒนา ชีวบุญยวุฒิ ท่าทรายลานนาทรายทอง ขอเรียนเชิญครับ หลังจากแขกผู้มีเกียรติทั้งหกท่านได้พูดเกียรติกับทางเจ้าภาพ ต้องขอกราบไหว้สานิมนต์ด้วยความเคารพครับ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านประนมมืออยู่ในอาการอันสงบนะครับ
ครับผม
ไปขอได้รับเกียรติจากคุณสมบัติ ก้อนแก้ว ผู้ช่วยกำนันตำบลโป่งทุ่ง อำเภอดอยเต่า ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณฉัตรชัย ผลเพิ่มทรัพย์ อดีตกำนันดอยเต่า ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณธนกิจ ปัญญาจักร ญาติพี่น้องบ้านสันติสุข อำเภอดอยเต่า ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณสมรัตน์ ไหวยะ ญาติพี่น้องบ้านสันป่าดำ อำเภอดอยเต่า ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณเกรียงศักดิ์ ญาติพี่น้องมาจากบ้านหัวมุง อำเภอสารภี ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากป้อหนานแสนเมือง ใจทำดี ญาติผู้ใหญ่บ้านกองหิน ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไป ขอได้รับเกียรติจากคุณนิตยา ใจสุวรรณ ญาติพี่น้องบ้านก๋องหิน ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณทองอินทร์ ปวนปันนา ญาติพี่น้องบ้านก๋องหิน ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณก๋องคำ อุดเวียง ญาติพี่น้องบ้านก๋องหิน ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากป้อศรียุทธ ปัญญาอินทร์ ญาติผู้ใหญ่มาจากบ้านก๋องหิน ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณวราพร มโนภัทรกุล ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณสมยศ มณีกันทัง ญาติพี่น้องบ้านสันป่าดำ อำเภอดอยเต่า ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากอาจารย์วิเชียร ปัญญาหลี บ้านป่ากล้วย จังหวัดลำพูน ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณสุภพิษ ห้องพูนชัยกูล ประธานแม่บ้านบ้านดงเย็น ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณอุเทน ฟั่นยาง ประธาน อสม. ตำบลบ้านแปะ ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากพ่อพิมพ์ กาวิวงศ์ บ้านดงเย็น ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณสองเมือง ปัญญามิน บ้านดงเย็น ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณอนุชา ศรีบุตร บ้านดงเย็น ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากป้อเจริญ แก้วกุณา บ้านดงเย็น ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณนิคม วรนันท์ บ้านวังลุงใหม่ ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณประเสริฐ จันแรง สารวัตรกำนันตำบลบ้านแปะ ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจาก สท. รัตนา กันทยวงศ์ อดีตสมาชิกเทศบาลตำบลบ้านแปะ ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณนิเวศ ลิอินโด ประธาน อสม. บ้านวังตวง ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณประภานิน สุภาโอษ สารวัตรกำนันตำบลบ้านแปะ ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณทิตินันท์ กันทยวงศ์ แพทย์ประจำตำบลบ้านแปะ ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณแม่หอม ตันเปง ญาติพี่น้องบ้านวังหม้อ ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากป้อทิศ สิริโม หมู่ที่ 1 ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากป้อหลวงนพพร จันทร์ภูทิพย์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากป้อหลวงกองแก้ว สำราญศรี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากป้อหลวงวุฒิ ธรรมปาละ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากป้อหลวงอำนวย กันทคำ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากป้อหลวงเอกพงษ์ สมคำดี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากป้อหลวงศิวกร อินตลา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากป้อหลวงจันทร์สอน ขัดศรีแสง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากป้อหลวงธนบดี กนกไพวัน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 14 ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากป้อหลวงอัศวิน พิเชษฐ์กุลสัมพันธ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 17 ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากป้อหลวงชุติพงษ์ บุญทิมา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 18 ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไป ขอได้รับเกียรติจากคุณณัชวัฒน์ เพิ่มพูนชัยกูล บ้านดงเย็น ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจาก สท.สายัณ เต็งนุ สมาชิกเทศบาลตำบลบ้านแปะ ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจาก สท.สุวรรณ ดันตา สมาชิกเทศบาลตำบลบ้านแปะ ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจาก สท.เฉลิม แสนศรี สมาชิกเทศบาลตำบลบ้านแปะ ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจาก สท. ชูชาติ วงศ์ฮ่อ สมาชิกเทศบาลตำบลบ้านแปะ ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจาก สท. พันธ์สิริ อินทมา สมาชิกเทศบาลตำบลบ้านแปะ ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณวรเกียรติ ชัยมงคล พยาบาลวิชาชีพ รพ.สต. บ้านดงเย็น ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากผู้ช่วยดำรง ชุลีกรเมตตา ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 12 บ้านขุนแปะ ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณจันดารัตน์ อภิชัย จันดารัตน์ ประธานแม่บ้านหมู่ 18 ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณผ่องพันธ์ ชัยชนะ เจ้าหน้าที่ รพ.สต. บ้านดงเย็น ขอเรียนเชิญครับ จากคุณศรีนวล สิริโม ต.การช่าง บ้านวังหม้อ ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากป้ออินหวัน ปัญญาอินทร์ ญาติพี่น้องมาจากบ้านเด่น สารภี ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณณัฐวุฒิ จุมปาโจม บ้านดงเย็น ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากผู้ช่วยจำรัส กันทะคำ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านต้าป่าม่วง หมู่ 10 ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากผู้ช่วยสมพล จุมปาจม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11 ขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ
ลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติจากผู้ช่วยชำนาญ วงศ์ห่อ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9 วังตวง
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti.
ต้องขอกราบไหว้สานิมนต์ด้วยความเคารพครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ
สร้างสนับสนุนบำรุงป่าจ๊านะครับ เป๋นก๋านต่อดวงต่อจะต๋า วันนี้ปี้น้องมางานศพ เฮาได้ทำตาน เฮาได้ทำบุญ ก็นับว่าเจ้าภาพนั้น แต่ได้ตั้งจิตตั้งใจ๋ อันเป๋นบุญเป๋นกุศล มีจิตเจตนาตี้ดี ตี้หื้อปี้หื้อน้องได้มาร่วมทำบุญกั๋น เพื่อหื้อเกิดประโยชน์แก่สาธารณะ
จุลังสาระทุกขัง อนิจจา วต สังขารา อุปปาทะวะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสโม สุโข โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา โอฬา ปะลัญจะ ภิกขูนัง อนุกัปปิมา ปะริปุญญัง
ตามลำดับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ได้ทำความเคารพศพ เพื่อเป็นวาระโอกาสครั้งสุดท้าย มีแล้วหมดคือทรัพย์ มีแล้วดับคือวิญญาณสังขาร มีแล้วอยู่คืองาม คือคุณงามความดี อ้ายขอลาแล้วบ้านจองสัณฐาน วัดวาอารามเกยสาเกยไหว้ ลาลูกลาเหลนตี้เกยอยู่ใก้ อ้ายคิรินทร์ขอลาไปบ่ปิ๊ก ลาผ้าห่มหมอนเกยนอนแนบชิด ยามอิด แต่ต๋อนนี้แขกผู้มีเกียรติได้ร่วมวางดอกไม้จันทน์ เพื่อตี้ว่าจะเคารพศพเป๋นวาระโอกาสครั้งสุดท้าย หลังจากแขกผู้มีเกียรติได้วางดอกไม้จันทน์เป๋นตี้เรียบร้อย จะได้ยืนสงบนิ่งไว้อาลัย อันความต๋ายชายนารีหนีไม่พ้น จะมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างกันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าช้าหรือเร็ว ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน เชิญนั่งที่รับรองเดิมนะครับ ศาลาพร้อมแล้วเนาะ ยกมือเด้อ ลำดับต่อไป เกล้าขอกราบไหว้สา นิมนต์หลวงป้อท่านพระอธิการนพดล ได้อธิษฐานจิตจุดกดสวิตช์ จุดชนวนบอกไฟ เกล้าขอกราบไหว้สานิมนต์ครับ คนตุ๊กข์คนจ๋น คนมั่งคนมี คนดีคนฮ้ายก็ต๋ายมอดไหม้เป๋นดิน แม้แต่พุทธะผู้ทรงศีล ยังไร้ชีวิตนอนต๋ายก้มหน้า หลอนเอาอะหยังป้อลุงแม่ป้า งานนี้แอนตาซีนกระจาย บัดนี้เตวดาเจ้าได้ฮับกำสั่งจากพญาอินทรา สวรรค์จั๊นฟ้า ได้หื้อเตวบุตรต๋ามไฟติ๊บจากสรวงสวรรค์ เพื่อตี้จะได้มาเลิกซากส่งสการ สลายร่างจิตดวงวิญญาณของอ้ายคิรินทร์ ใจทำดี เตวดาได้ฮับกำสั่งพญาอินทร์ ก็จะได้ลงต๋ามไฟติ๊บลงมา เตวดาก็น่าใจ๋ตี้จะเผา กึ๊ดยาก จะเผาดีกา บ่เผาดีกา เตวดาเผาเน่อ เตวดาเผา กึ๊ดถอก กึ๊ดถอกจะเผากา นะ กึ๊ดหาคุณงามความดีของอ้าย บัดนี้เตวดาได้จุดไฟเป๋นตี้เรียบร้อย เอาไฟติ๊บจากสรวงสวรรค์จั๊นฟ้า มาเลิกซากส่งสการ เรื่องพระพุทธเจ้าสวรรค์จั๊นฟ้า จะมีน้ำตก จะได้เอาดวงวิญญาณของอ้ายคิรินทร์ ใจทำดีนั้น ข้ามวัฏสงสาร ไหว้สาพระเจ้าพระสงฆ์สวดเน่อ
ปัญจขันธา รูปังขันโธ ขันโธ สัญญาขันโธ สังขารังขันโธ วิญญาณังขันโธ ตัณฑั โม รูปังขันโธ ยังกิญจิ รูปัง อะตีตานาคะตัง ปัจจุปันนัง อะสัตถัง วา บาหิทธา วา ทีฆัง วา สุขุมัง วา หินัง วา ปะณีตัง วา ยัตถะ รูปะสันติเก วา ปะฏิฆัตถัง อะติสัญญู อภิสังเขปิตวา อะยัง วุจจติ รูปังขันโธ
สาธุ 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 เอา